ยังอยู่นะ
ถ้ามันไม่ตรงเดี๋ยวเรากลับมาใหม่
เออ
ไง พี่เพิ่งเคยมาใช่ไหม
เพิ่งเคย
จริงๆเหรอพี่
ใช่ครั้งก่อนที่เขาชวนอ่ะไม่ได้มา ที่
เยี่ยม
ภาษานี่วิลเลียมเหรอ
ข้างหน้าข้างนี้มันจะข้างหลังมันจะเป็นมหาลัยโพสต์ดัมใช่ไหมแล้วมันจะ
เออ
คนสร้างเนเธอร์แลนด์
มีภาควิชาพฤกษศาสตร์
ไอ้คนสร้างฮอลแลนด์
เอพี่ว่าเอต้องชิดขวา เดี๋ยวเราจะลงมา
ชิดขวาเอาพี่มือ
เห็นไหม
ใช่เนี่ยประตูชัยเข้า โอ้มีไว้หนักใหม่แล้ว
ออกตรงนี้นะ
เดี๋ยวนะมันจะมีพักผัดสินไม้ของข้างงานไอฝัดเนี่ยค่ะ
นี่นะออกเขาเอานี่นะ
เออใช่ใช่ตรงดูว่าไอฝัดมันอยู่ตรงไหน นั่นแหละพี่ว่านั่นแหละตรงที่รถเข้าไปเนี่ยแล้วเราก็ลงไปเลยลงลานจอดรถ เดี๋ยวพี่เนี่ยค่ะพักของวัดเราอยู่บาเรนบวกใช่ไหม
อ๋อ
เต็มอันนี้ต่อได้ไหม
นี่ไงไอ้ตรงนี้ปะอันนี้นี่น่าจะจอดได้ป่ะเนี่ยตรงใกล้เขามีเหมือนประตูชัยอะค่ะ
อ๋อทุกเมืองมีประตูชัย
ใช่
อ๋อเราต้องเดินไปทางนู้น
ไปฝั่งนู้นค่ะ พี่
อ๋อ
เราเดินไปลอดประตูชัยกัน
เออเอออัน
เราจะได้มีโชคชัย
อ๋ออันนี้ก็มีนะ
ใช่ใช่ค่ะ
มาพี่เดิน
เออเอาไปไป อืม เออเที่ยวไหนวันนี้
โพสต์ดัมค่ะ
โพสต์ดัมอ๋อ
เมืองหลวงของบรันเดนบวร์กค่ะ
อ๋อตรงนี้เขาจัด
ไฟหนักมา
ทุกปีวะ
ทุกปีค่ะ
อ๋อเออเออโอ้โหมีทุกปีเลยเนาะ
สวยนะหลวงพี่ไม่อยากซื้ออะไรไปไหม
เออสวยสวย จัดได้สวยมากเลยต้นนี้ก็สวยนี่ โอ้โหสุดยอดเลย
ว่าถนนนี้มัน
เออ
ไหนหนาอารมณ์คันหลวงพี่
เออ เฮ้ยบ้านเรามีแบบนี้หรือเปล่านี่
หมูหันไงคะ
แบบแต่มันไม่มีแบบนี้ไง
หมูหัน
แบบเอาใส่ไม้แผ่นกระดานแล้วก็ทำแบบนี้
เอซื้อไปถวายพรุ่งนี้ได้นะ
โอ้มันมีแบบนี้ด้วย ปลาก็ตัวโตมากเลยนะพี่ดูนี่
ของพี่เจอยู่เดี๋ยวฟางมาทำ
โอ้โห
รูปเดียว
สุดยอดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ฟันออกปากมันดูพอดีเลย
อืม อืม
เมื่อเช้าตายค่ะ
ฮะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายก่อน โอ้โหตรงนี้ก็
เคยกินอันนี้เปล่า
จัดยิ่งใหญ่เหมือนกันนะนี่
นี่อร่อยมากเลย
เออ
เตรียมเลย
อืม
เปิดแล้วมั้ยเปิดแล้วพี่เปิด11:30เปิดแล้ว
อืม
ต้องดูเมนูอาหาร
นี่ไงเปิด 11:30 เปิดทุกวันอ่ะแค่ไปเกียร์อัปเดต
อืมแล้วแต่พี่ โอ้โหจัดได้
ดูเมนูอาหารเขาแต่ว่ามันมีอีกหลายร้านเลยนะข้างใน
เออเราเดินดูก่อนก็ได้ เออจัดได้สวยมากเลยจัดใหญ่มากเลยนะ จัดยิ่งใหญ่มากเลยนะ โอ้โหเขามีแบบนี้ทุกปีเนาะ
มีทุกปีค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
พี่เอ๋รู้ไหมพี่ไปเดิน
อันนี้เป็นตัวเมืองหลวงเลยใช่ไหมตรงนี้ตรงกลางเลยใช่ไหมนี่
ค่ะค่ะเมืองหลวงของโพสต์ดัมคือเมืองหลวงของแคว้นบรันเดนบวร์ก
โอ้โห เออเออยังกับ outlet นะตรงนี้เนี่ยดูท่าทางอะ ลักษณะการก่อสร้างเหมือน outlet เลยเนาะ
อือหือ
ตึกต่างๆอะเหมือน outlet
เอ๋หนาวใช่ไหม
เออ
ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยถุงมือ
เอาถุงมือพี่ไหม
ไม่
โอ้มีชีสขายเนื้อแห้ง ชีส เออครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นร้านเวียดนาม
อ๋อ
อันนี้เป็นซูชิ
เออเออเออ โอ้โหของพื้นบ้านไม้เมย ครก
เอ๊ะอยากใช้ชีวิตกับธรรมชาติไหม ซื้อนี่ไปไงกินข้าวกับไม้จานไม้ถ้วยไม้
เออ กินข้าวเหมือนบ้านเหมือนภาคเหนือเนาะ
นี่เป็นอีเกียพลันนิ่งจะเป็นอีก
อ๋อมีขายอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ้โหสินค้าเยอะมากเลย
ให้เราสามารถนั้นได้นี่เลือกแล้วก็เขาว่าส่งให้ใช่ไหม
อืม เฮ้ย มีแบบนี้ด้วย
อ่อนมาก
มีแบบนี้ด้วยแบบนี้ เพิ่งเคยเจอ
นี่ไงเหมือนเก้าอี้ที่เมืองไทยเลยที่สุโขทัยมีขายเยอะเมืองเก่าสุโขทัย
เออใช่ใช่ โอ้โหเขาทำแบบนี้ลายแบบนี้เลยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่นี่ไงมีแมวมีช้างเหมือนที่สุโขทัยเลย
เออ
แต่ 130 ยูโร
เหรอ โอ้โหไอเดีย เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพิ่งเห็นไอเดียของการสินค้าของเขา
เยอะแยะเลย
ก็อีเกียมันได้
นี่แมว
ไม่แน่ก็อาจจะไปนำเข้ามาจากเมืองไทยก็ได้
เหรอ โอ้โหตลาด ยาวเลย
นี่ไงคะนู่นเลยงานหลวงที่เห็นโบสถ์ข้างหลังนู่นเลยนะ
เออ อ๋อโบสถ์ตรงนั่นคือกลางเมืองเหรอโบสถ์
แหลมๆใช่ใช่ใช่
หรือว่ายังไงอ๋อส่วนมากเขาจะสร้างโบสถ์ไว้กลางเมืองเนาะ ประเทศนี้ อืม
เดี๋ยวนะเราเดินอีกนิดนึง
เออเดินอีกนิดนึง
แต่ว่าไม่รู้เขาเปิดอยู่แต่ว่ายังไม่เปิด100%
กลางคืนคงสวยเนาะพี่เนาะ ขนาดกลางวันยังสวยขนาดนี้
โอ้
อืม
เนี่ยมันหลวงพี่นรินทร์มาชอบมาแวะซื้อของร้านนี้ไปตกแต่งที่ท่านใช้งานที่วัดนะคะ
เนาะ โอ้ตกแต่งอะไรต่างๆกันเนาะ
ใช่ใช่ที่ท่าน
อ๋อเกี่ยวกับ home เออเออ
ถ้ากินแล้วเอกจะไปกินนู้นได้ไหมล่ะ
อืม
หรือไปกินหลักๆก่อนนะค่อยมากินในนี้นะวันนี้ให้แบบถึงบ่ายสองกินได้ไม่ผิดศีล
<laughs> อาสนะเดียว ภาษาภาษาพระเรียกว่าอาสนะเดียว
ใช่ ใช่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 
เออ
น่าเดี๋ยวเดินทั้งวัน
ก็อาจจะมารอเช้าเลยไง
โห เออ
เขาก็มีโอโลมปฏิโลม
เออ โบราณนี่สวยมากเลย
เอ๋เหมือน เอ๋เวลาเอ๋ย่างอันนี้ไง ย่างชีสแล้วก็เอ๋สับมะนาวใส่ไงก็นะโอโลมปฏิโลม
<laughs>
เดี๋ยว
เราก็สนับสนุนน้องผิดสีแล้วกัน
บริจาคไปหมดแล้วครับเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้น แล้วก็จะให้ช่องหนึ่ง
โอ้โหจัดยาวมากเลยนะนี่
ยาวเนาะพี่เนาะ
เออ
เดินสนุกดีเนาะ
ใช่ใช่
อีกอันนึงอยากพาหลวงพี่ไป
เออ
ที่ชลอตเทนบวกอะค่ะ
อ๋อ
มันไม่ใหญ่แต่เขาบอกว่ามันเป็น Weihnachtsmarkt ที่สวยมาก
เออ
คนก็เริ่มมาเดินเยอะแล้วนะ ไปหลวงพี่สันหลังได้
ใช่ใช่เดี๋ยวกำลังหาร้านอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ว่าตรงนั้นมันจะมีเข้าซอยไปมันจะมีร้านหนึ่งน่าจะสวย
โอ้ของขายเยอะมากเลย โห สุดยอด
เราน่าจะซื้อไส้กรอกไปให้หลวงพี่ฉันในร้านสักอันหนึ่งพอฉันเสร็จก็ฉันไส้กรอกต่อ
เออเออ อืม
เอาไหมเอาไหมเอ๋
<laughs>
ยังไงข้างในก็มี
โอ้
มันเดินได้เยอะนะ
พี่มาบ่อยเนี่ยไหมนี่
อ๋อหน้าร้อนน่ะมาบ่อยอะค่ะเพราะมันสวย
นะ อ๋อมันสวย
บางทีก็ชอบมาเดินซื้อของที่นี่เพราะว่า
อืม
มันมีให้แบบมันเป็นเมืองเล็กๆถนนคนเดินมันเบอร์ลินมันต้องไปห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขับรถมาเดินเล่นในป่าด้วยแล้ว
โอ้ โห ตกแต่งได้สวยมากเลยข้างบนนะ พี่ข้างบนนะสวย
ใช่ไหมสวยไหม
เออ
เอ็นี่ไงที่ชอบนะกางเกงที่ซื้อให้
อาโซ
มันแพงมากเลยนะ
เออแต่ต้องใส่หน้าร้อนนะหน้าหนาวใส่ไม่ได้
มันบางเนาะ
อืม
สำหรับใส่หน้าร้อน
เดี๋ยวนะที่ว่า
เห็นไหมเสื้อที่พี่ซื้อให้มันส่วนมากเขาจะใส่กันแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่
เออส่วนมากเลยอ่ะกันหนาวเห็นไหมคนนี้ไง
ใช่ใช่ใช่
คนนี้ใส่ถึง
จะอุ่น
เข่าเลย อุ่นเลย
พี่ส่งจดหมายถึงซานต้าด้วยเนาะพี่
<laughs> พี่ส่งกันมา
ไม่
จดหมาย
อ๋อ
เอ๊ะ
คำขอพร
เอ๊ะตอนนี้เด็กอะเขาทำ
เออเออ
QR code ก็บอกว่าซานต้าจะรู้จักไหมเนาะ QR code ของเด็กๆเดี๋ยวนะที่ว่าน่าจะไปซอยนี้ที่มีร้านอาหารไทย
เออ เอ อ โอ้โหตลาดใหญ่มากเลย
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออตลาดใหญ่นะนี่
ถ้าร้านไอ้ลองนี้ว่าดูนะเดี๋ยวพี่ลองไปดูว่ามันใช่ร้านนี้หรือเปล่านะ
เออ เออเออเออ
หรือไม่ก็ร้านหัวมุมนี้ที่พี่เคยมากินนะ
อืม
นี่ไงอันนี้ร้านนี้ก็ดีนะ
ไปร้านนี้ก็ได้
เออแบบนี้มีทุกที่เลยอันนี้ ร้านที่เป็นแบบนี้เนี่ย เออมีทุกที่เลย
เป็นกะหล่ำปีใช่ไหมคะ
เออกะหล่ำปลี
พันกับมันจะมีหมูสับแล้วก็มีกับเนื้อค่ะหลวงพี่
แล้วพี่ชอบแบบไหน
แล้วมันก็จะมีซอสแล้วมันก็จะมีขนมปังเอ้ยมันฝรั่งใช่มีมันฝรั่งค่ะ
เออ เออเอาที่พี่ปูชอบอ่ะ
อ๋อถ้ากิน
ผมเอาหน้าแรกเลยฮะ
โอ้โหขาหมู เริ่ม ซุปอะไรพี่
Kartoffelsuppen
อ๋อ
อ่ะเอาไปให้ทาน
พี่ว่ามันอร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะ
คาร์ทเฟิล มันฝรั่งใส่
มันฝรั่งใส่ไส้กรอก
ไส้กรอก
อร่อยไหมเอ๊ะอร่อยไหม
อ๋อที่บ้านเคยทำไหมแบบนี้
ใช่ทำ
ทำให้ลูกใช่ไหมอ๋อโอเค โอเค อืม โอ้โห อืม พี่มันขยับได้ด้วยจมูกมันขยับได้
เดี๋ยวดูดิ
เออตาด้วย
พี่มันพูด
ตาแล้วก็จมูกขยับได้
มันพูด
ฮะ เออ เฮ้ยพูดอ๋อ เออเออมันขยับได้ นี่อันนี้ น่าเล่นมากเลยนะนี่
เดี๋ยวทำแบบนี้อีหนีตรงพี่เป็นเด็ก
เออ
ก็ไปเล่น
น่าเล่นมากเลยเกิดมายังไม่เคยเล่นเลย
เอ่อ มาเลยนี้
พี่กำลังเรียนทำครัวซองเดี๋ยวพี่จะไปทำขายที่เมืองไทย เดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมร้านกาแฟพี่นะ
เปิดเมื่อไหร่ล่ะ
อีก4 ปี รับข่าวสารใดๆทั้งสิ้น พี่ไม่รู้เคยดูไหม
อ่า
วิดีโอชื่อน้องจ๊ะจ๋าอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าอ่า
ที่เขามีเพลงไอ้เนี่ยน่ะ ทรงยังแบดอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วน้องก็เต้นแบบว่า
อ๋อ
แบบ
โอ้พอดีแล้วพี่2 ปี 30เราอยู่แป๊บหนึ่งเราก็กลับไทยพอดี
เออ เออ
ถามจริงค่ะน้องของพี่ ถามจริงๆเลยนะคะพี่เคยวอกแวกไหมเคยมีจิตคิดจะแบบอุ้ยไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปไม่รอดหรอกพี่
ไม่รอด
เออ
ถ้าออกมาแล้วไปไม่รอด
ใช่
โอ้โหมันกินขนาดนั้นเลยเหรอไปลมเวลา
เราอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก
6 โมงเช้าก็ ไม่ค่อยบอกใครไงว่าทำอะไรบ้างเราก็อยู่ของเราทำของเรา6 โมงเช้ายัน 6 โมงเช้ายันบ่าย 2อ่ะ
ทำไมใจร้ายกับอุบาสกจังเลย
อยู่กับป้าสองคนนะตั้งมาพระทหารพระมาก็ทำไปซื้อไปอะไร เสร็จบ่าย 2เสร็จกับข้าวถูกว่าเสร็จบ่าย 2ใช่ไหมบ่าย 2บ่าย 3ก็พัก แล้วก็ว่า4 โมงไปซื้อกับข้าวมาป้ากลับมาอีกก็สวดมนต์ สวดมนต์เสร็จแล้วก็นอน
แบบนี้ทุกวันเลยนะ
นั่นแหละ ก็เกือบ ทุกวันนะครับ มันก็เลยเป็นเช่นอย่างนี้ พออยู่เบอร์ลินเราก็เออโอเคมันมีเจ้าภาพมาเราก็ช่วยได้ที่ช่วยได้ก็เรียน
อืม
เพราะเราสูญเสียโอกาสไป10 ปีไง 13
หลวงพี่ว่าไหมเบอร์ลินสบายสุดเลยเนอะ มีที่เรียน
โอ้ดีที่สุดแล้วเออ
มีที่เรียนมีที่กิน
คนอื่นเขาเรียน
ใช่
เจ้าภาพครบทุกวัน
สะดวกไม่ไกลมาก
สูญเสียโอกาสเรียนไป14 ปีไง
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาเรียนแล้วก็สนุกสนานก็เรียนไปเรื่อย
เหมือนมันอุ่นขึ้นไหมเอ๋
ๆอุณหภูมิอุ่นขึ้นครับ
หรือว่าเรากินเยอะจนเรารู้สึกเราอบอุ่น <laughs> นี่ลูกพี่เขา
ในเราเดิน
ฮะ
ที่โยคะ
เฮ้ยเหมือนผ้าไทยเลย
ไอ้เนี่ยเขาทำโยคะไงคะ
อ๋อนี่เหรอ อ๋อเออเออใช่ใช่อ๋อเป็นคนต่างชาติ
โห
นี่ของ
มันอะไรทำไมเยอะแยะขนาดนี้
เนื้อ
ไส้กรอกไส้กรอก
ไส้กรอกเนื้อ ห้อยเพียบ
มันคืออะไรอ่ะมัน
เป็นสีเขาเนาะแบบว่า
ไส้กรอกเยอรมันไง
อะไรคือตุบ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 กระเป๋า
เขาเขาดังไง
พริกไงพริกไงเขา
ไส้กรอก ฮะ
ใจกำลังจะบอกว่าสีเดียวกัน
อ๋อ สีเดียวกันนะขายเนียนเลย
เข้าไปขายจบเลย
เออ
ไม่มีใครรู้
<laughs>
โอ้ขนมอันนี้
ทำไมเขาใส่สีนี้สีเหลือง
นี่ขนมอันนี้ดูดิมันใช้เตาถ่าน
กินไหม กินไหมอร่อย
อ๋อไม่ไม่
รู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันขายเฉพาะที่ปรากนะเวลาไปปรากอะ
เออมัน
ที่เขาจะใส่ไอศครีม
อ๋อเออเออที่ใส่ไอศกรีม
ใช่เอาไอศครีมใส่
เออเออเออ ไอเดีย โอ้โหสีจิ๊ดจ๊าด เหลืองส้ม เออส้ม
เขาจะใช้เงินบ้าง
อะไรนะ อ๋อเผื่อ เฮ้ยตรงนู้น อุ้ยนู้นจัดใหญ่เนาะพี่เนาะนู่นนู่นบ้านหลังนู้นน่ะมีลอยลอยบนฟ้าด้วยเนอะ เออ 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 เฮ้ยฝั่งนี้ก็จัดใหญ่นะ ฝั่งนี้ก็จัดใหญ่
ฝั่งเนี้ยเกี่ยวเด็กเล็กนะ
เออฝั่งนี้เกี่ยวกับเด็ก
ฝั่งนู้นของกิน
เด็กเล่น อ๋อเมืองนี้ก็จัดใหญ่ เรานึกว่าจัดใหญ่เฉพาะเมืองเบอร์ลิน เออ อันนี้โอ้โห
2.50 บาท 5 9 10
เข้ามาหรือว่า โอ้ สำหรับเด็กเล่นเนาะ เออ คืออะไรวะเนี่ย ของเด็กเล่น เออแปลก
Stellt euch vor, wie es ist, in einem Märchen zu leben, in dem die Magie greifbar wird. Fand Trost und Sicherheit bei den sieben Zwergen, winzige Helden, die ihr. Ihr werdet die Kraft der Freundschaft und den unerschütterlichen Mut der Zwerge kennenlernen. Und wie könnte man die Erweckung von Schneewittchen durch die Macht der wahren Liebe vergessen? Aber haltet euch fest, liebe Kinder, denn auf dieser Reise.
ตึกแหลมๆไอ้โบสถ์แหลมๆอะ
ๆอ๋อบทแหลมๆก็จะมาตรงนี้
ไม่แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมาก็เจอ
เออเออเลี้ยวซ้ายมา
นี่จับไปซิซิเลียนหูเด้อ
ใช่กำลังจับอยู่ครับ <coughs> บอกให้ตรงมาอย่างเดียว